มาออกแล้ว ขนาดนี้ อัมพวันเป็นตัวนำคู่กับเชิดชูเกียรติ ขณะนี้อัมพวันเป็นตัวนำเชิดชูเกียรติที่สอง ไฮยีน่าที่สาม แบคคาเวียที่สี่ พุทธสยามที่ห้า ต่อไปเป็นวันสดใส ฮอตไมฮาร์ทและอาชาคู่บุญ ที่โค้งไปสามอัมพวันเป็นตัวนำ เชิดชูเกียรติที่สอง ไฮยีน่าที่สาม วันสดใสที่สี่ แบคคาเวียที่ห้า ต่อไปเป็นฮอสไมฮาร์ท ที่โค้งไปสิบบอกทางตรง อัมพวันเป็นตัวนำ วันสดใสเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้อัมพวันเป็นตัวนำวันสดใสเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้วันสดใสเป็นตัวนำ ไฮยีน่าที่สอง